สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่อง ฮ๊อดดี้ลําเพลิน OFFiCIAL ครับต่อกันช่วงบ่ายๆครับในการใช้ไปเสนอนี่เนาะตามหาเต็นท์จากฟองครับตอนนี้ซื้อละ ละหนูเฉิน
ได้
หลงใช้เต็นท์ไอ้
นี่
นี่บ่
แม่นจ้ะ
เอ้ยพอแล้วพี่น้องครับนี่อย่าลืม อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว
บอกกับคนหนูบ่บอกกับคนอ้วน
เรื่องขี้ขี้คิดถึงพี่นะจ๊ะส้วมเต็มคาใด
มุกนี่ตั้งมาอยู่ห่าง
ฮะ
มุกนี่ตั้งมาอยู่ห่าง
อะไรนะโอ้ยอันขอตัวหลายๆมันอยากมืดๆนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปเร่งเสียงขึ้นก่อน เอาเร่ง
โอ้ยพี่ฮอดดี
เร่งเร่งสุดแล้วนี่โอ้ใส่แว่นดำใส่แว่นดำแต่พ่อแมนพูดครับเป็นแต่เมื่อยเป็นแต่หยังคักเนาะแล้วเบิ่งนอนเบิดมื้อเบิดเว้น
เห็นแล้วผู้ใดนอนของแอร์นอนเขาเดียวกับนอนอิ่ม
ฮะ บ่ว่าอ้ายนี่ไหมนอนเบิดมื้อเบิดเว้นไหมนอนคราวเดียวก็อิ่มจั่งใดห้องแอร์ได้แอร์ร้างแอร์บ่ได้ล้างแหมมันเลยบ่เย็น แต่ก่อนเปิดยี่สิบห้าก็อยู่บ่ได้มันหนาวคักอันนี้เปิดยี่สิบสามยี่สิบเอ็ดก็บ่เย็นเลยปิด
พี่ฮอนดีคือรอแต่ค่ะ
ผู้ใดก็ว่าจั่งซี้เบิด
อายุไก่สี่สี่สิบละไป
จั่งว่า ฮะ
ไก่สี่สี่สิบละไป
ฮ้วยมันใกล้สิเบญจเพสแล้วเดะ
เลิกเขาแล้วอย่าไปเจอแล้วกัน
เออแหน่อิหยังล่ะ
ฮะ
พากันกินข้าวกินน้ำไปเกาะ
บอค่ะ
เอิ้นแหน่เด้อคันยามกินน่ะ
ยานอ้วน
คือแม่นตั่วอื้อคันถามเรื่องกินข้าวกินน้ำย้านอ้วนก่อนโลดเนาะนี่บ่หม้องอยู่หม้องเซา
บ่ทันหูหมองอยู่
เอ้าคือบ่เฮ็ด อั่น เป็นห้องใหญ่ใหญ่คือจั่งแต่เก่าแหม
นี่เป็นของหนูเลยค่ะนี่
บ่
มะลีส่วนโฮมเพิ่นซื่อ
มาอาศัยเพิ่นอยู่ว่าซั่นเถาะ
แม่น
โอ้ดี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 
ตาสิขึ้นไปอยู่เทิงรถสีดำโอ๊ย
ไป
บ่อยากไปอยู่ไกลผู้เฒ่าก็เลยบ่ไป
แม่นตั่วใครอยู่แต่ว่าเลาหนีล่ะไปหานอนล่ะยายไลรถสีดำแม่นบ่
คือลามปามแต่ค่ะ
เอ้าเลาไปนอนแล้วแหมรถสีดำแหมยายไลแหมคือไปเว้าให้เลาจั่งซั้นอันนี้คอนวอยใหม่บ่นี่คือเพิ่นมาสมัครใหม่เออพ้อ
เหมือนสิว่าเป็นพระเอกแค่เพียงวันเดียว
โอ๊ยแต่ละหม้องแต่ละบ่อนนี่มันก็สิพ้อไปแปลกแปลกเลยเนาะสวัสดีครับผมอุ๊ยหวัดดี
เดี๋ยวมาสมัครเล่นตลกแล้วครับว่าจะเฮ็ดครับจะไปน้ำเพิ่นด้วยครับผม
น่านว่าไปอีกแล้วบาดนี้บอดคือนั่นมาเถอะเนาะ
ใช้หู
เพิ่นบ่ทันมาอยู่ครับหัวหน้าเพิ่นบ่ทันมาอยู่
เพิ่งเสร็จครับอยู่ครับ
ฮ้วยบ่แม่นเพิ่นไปเล่นน้ำทะเลบ่รึจั่งใดเพิ่นไปเล่นน้ำทะเลพู้นแหล้วครับ อยู่ทางพู้นแหล้วโซนทางทะเลพู้น
ไปเล่นน้ำทะเลมาแล้ววันนี้
บ่ข้อยย้านบ่กล้าย้าน อันไปทะเลนี่ก็ไปนั่งอยู่ไกลไกลพู้นเดะบ่ค่อยกล้าลงไป
แม่น
ฮะ
ฮือเราอยากนำเข้มแม่งกว่าเก่า
บ่เข้าใจเว้ย ย้านน้ำบ่มักทะเล
บ่ น้ำก็เข้ม น้ำก็เข้มอยู่แล้ว
อืมมักแต่ภูเขาพวกน้ำตกอิหยังไปจั่งซี้มักอยู่
น้ำก็เข้มอยู่แล้ว พี่ฮอดดีเข้ม ไปลองน้ำเข้มกว่าเก่าอีกวัน
อาบน้ำอยู่เด้อ
อืมหนาเลยแห้งพี่ฮอดดีว้าว
<laughs> บ่เอา
ว้าวไปซื้อกล่องมาใหม่เลยกล่องมาใหม่ บ่มีฟิลเตอร์บ่ว่าต้องมาถ่าย
โอ้ยฟิลเตอร์ผู้ใดก็บ่มักเดะกล้องอันนี้ ยังว่าได้ถ่ายแต่หน้าเจ้าของนั่นล่ะ
อืม
หน้าเจ้าของแหล่ก็ตามมันเถาะเจ้าของช่อง
ไปถ่ายหนาแม่ปีในห้องว่าสั่น
บ่
กล่องได้กระรอดได้นี่พี่ฮอดดี
ติเลาใช้ครีมอิหยังน้อฮึเจ้าใช้ครีมอิหยังแหน่ซิซิงซิงบ่อุ้ยแต่สมัยอั่นแต่กี้พู้น
สปริงซ่องวันนี้
อือว่าสิไปถ่ายเวทีก็คือบ่ทันแล้วอยู่ ไปถ่าย
เสือไปถืออีหยังมา
เดี๋ยวนี้บ่ไปหม้นข้างรถนั่นติ ไปหม้น ไปหม้นข้างรถ ไปหม้นเอาของ เอาขาตั้งกล้อง มันอยู่คนละฝั่ง อุ๊ยเอื้อยเลาคือมาดามเมียฝรั่งแท้
อ้าวสายยาเรามาดามนี่นี่ค่ะ
ติ
มื้อนี้เด้เราใส่จะสิ
อุ๊ยมาถิ่นถิ่นเลาตัวนี้พัทยาแหม
หันเจ้ามือกับป้องยิ่งเหียนเหียนๆนะนะแล้วเลิศกว่านี้อีก
ป๊าดเอื้อยเจ้าอย่าให้ฝรั่งเห็นเด้อ
ไปไหนยังพี่ ไปหาแฟนไหนยังอยู่พัทยาพุ่นน่ะ
แถวชายหาดติโอ้ย
เอาหัวเอาอี
แดดโพดบ่เป็นตาไปตอนนี้มันมันร้อน
แรงอยู่นะ หนูบ่พอ
ไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งพัดลมแล้วเป็นตาเย็นให้แล้ว
อุ้ยเย็นอยู่ค่ะ เย็นอยู่
เย็นแต่เจ้าของผู้เดียวเนาะผู้อื่นร้อนกันมาเงาะพาอ้ายไปเบิ่งฝรั่งอาบน้ำแหน่ล่ะเว้ยพู้นแหล้วชายหาดพู้นแหล้วคือเป็นตาป๊าดโธ่แท้ซะดอกหึ โอ้โหปิดไหมปิดปิดเข้าไป
แท้ครับของแท้กินต้มแง่โอ้ของแท้
ว่าสิไปเบิ่งไปเบิ่งเขาเจ้าอาบน้ำซะเด้เขาเจ้าอาบจั่งใดคือเป็นตาโบโอ้โหแต่สะดอก
มันจะเมียละ
ไว้พูดแล้วฝรั่งอาบน้ำอยู่แถว
มันบ่อยร่องละมื้อ
อุ๊ยแต่มันอิหยังหม้องอิหยังเนี่ย
รถแม่ก็มีงาน
โอ้เขาเจ้าเลยเฮ็ดมาทั้งหลังทั้งหยังเนาะพุ่นน่ะพี่น้องครับ
ร้องเพลงใดจังร้องร้องร้องแท้
คุณเพิ่นมาขาย
หาติปให้นักดนตรีเนี่ยเปีย
เพิ่นมาเอาความมันร่ำรวยมาฝากนานเปิดปั๊บโลด
บ่เอาเลยดิ
เพิ่น
หกล้านมัน
เอ้ยได้หยอดแล้วได้หยอดตู้แล้ว
ติ ปั่นแหน่เด้อ
ร้อง
ปั่นน้ำจักสิบจักเช้าเด้อเลี้ยงน้ำก็ได้ดอกเรื่องขนมจีนจักจักจานหนึงก็ได้ดอกคันได้มาหกล้านหวา
จ้างมาปานถูกขอบคุณ โอ้ยโอ้ยได้แต่หกล้านเลี้ยงขอบคุณ
เฮ้ยเท่านั้น
จานเดียว เดียว
บ่กินหลายเด้กินหลายบ่ได้
เอากัน โอ้
บ่ครับผมมันถ่ายคลิปครับ
อันนี้หกล้านเรื่องกูพูดกันเดี๋ยวมานะผู้ใดพระเอกว่าดีเจ
โหเตือก
บ่นั่นแหมเฒ่าเฒ่าเงาะเพิ่นว่าเพิ่นสิ
บ่เตียว
โอ้บอกว่าเจ
เพิ่นว่าคันเพิ่นถือหกล้านหวาก็เลยบอกเพิ่นเลี้ยง
ป้า
คัน
แหน่ซั่นดอก
ตึกจังว่าหกล้านเสียก็
คันแม่ถือกนะพระเอก
เรียกเดียวแต่ว่าถ้วยห
ครับ
คันแม่ถือก
นึง
ครับ
แม่สิตุ่มไปหมดวงเลยไปกองฉลาก
ไปยัง
ไปเอาเงินนี่ล่ะ
บุ้ย
แจกพุลพัน
ปาทู
พ่อได้เงินแล้วสิแจกเลยบัดนี้
ป๊าด
แจกเลย เอิ้นไปหมดได้รถทุกคันอยู่นี่
ภาวนาให้เพิ่นถือครับพี่น้องครับภาวนาให้เพิ่น
ถูกสองตัวท้ายนั่นบ่แม่
ว้า
หกโตพุ่นแล้ว
โอ้ติบ่ว่าสองตัวท้ายคือเอาไปหลายคนแท้ซะดอก
หกตัวโอ้ยสองตัวไทยบ่ได้ฮอดกองฉลาก
มันสิพอกันบ่ซั่น บ่
พ่อก็สการรถไปก็ไป
ติ
สองตัวไทยบ่ได้ฮอดกองฉลาก
ว่าอยู่
คุ้มค่าแล้วคุ้มค่า
เอาอยู่หมองนี้ก็ได้
โอ้
เออ
ตกใจเบิดเว้ยว่ามันสองตัวท้ายคือสิพากันไปหลายแท้ซะดอก
เอ อ เตือนเตือนไม่เตือนเ
พี่น้องครับ
ตื่นจังไดแม่ไก่แล้วเด้บางหันแม่ก็ถึกสองใบพุ่นเด้
ตือน เออนั่นเด็ดว่า
อ้าว
เออ
เอาแม่
ผมผิดเบิดผิดที่ผมบ่ใส่ซื้อไปก่อน
เป็นเป็นจั่งใดดอกเป็นบ่มันนำซุมื้อนี้
ไปหากินข้าวกินน้ำ
มันซื้อหาใดมันก็บ่ไกลเนาะดีเนาะ
มันซื้อ แม่นพ่อ
ซื้อใดมันก็บ่ไกลเอา
มัน มันสิสองปีแล้วแหมมันบ่ถูกจักเทื่อแหม
มันซื้อหน่อยก็ได้ซื้อเที่ยละกำง่างพุ่นไปเที่ยละสามสิบใบสี่สิบใบพุ่นไหมมันบ่ไกลไหม
ว่า ว่าเลขว่าซั่นผมก็เลยลองจดเบิ่งนะตัวมันสิเข้านี่ตัวเจ้าของว่าสิซื้อนี่บ่ซื้อเดะแต่ว่าจดไว้
ไปซื้อตัวอื่น
บ่บ่ซื้อจักอันเลยแต่ว่าสิลองจดไว้มันสิออกบ่นะความหมายจดไว้จดไว้ห้วยว่ามันบ่แม่นน้อยเดะบ่ออกจักตัว
มา
แม่น
คันเฮาเดาทางเที่ยก็ขี้คิ้วคิ้วถือดอกคันเฮาซื้อมันแห่งไป
อือ
คันเฮาคิดว่ามันป้าตัวตัวนี้มันมันซื้อผันไปเนาะไหมผันข้างกามันตัวมีนั่นผันทางเที่ยมันออกอยู่เด้คันเฮาซื้อมันยับหนีซะ
มันมัน มันรับกับความผิดหวังหลายซุงวดซุงวดหลายมันก็เลยใจออก เอาพี่น้องเราหากินข้าวกินน้ำตัวบัดนี้พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ
ประชาชนอยู่ดีกินดี
นั่นตัวเนาะ。